สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในรายการโยเกษตร Amazing หลายตอนที่ผ่านมานะครับ ผมได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรที่ทำการเกษตรแบบพอเพียง เกษตรกรที่ทำการเกษตรแบบพึ่งตนเอง และเกษตรกรที่ทำการเกษตรแบบแปรรูปครับ แต่สำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นเกษตรกรป สี่ ครับ แต่ว่าทำการเกษตรเสียจนได้รับการยกย่องจากสถาบันการศึกษาว่าเป็นเกษตรมหาบัณฑิต จะเป็นอย่างไรนั้น เชิญไปพบกับเกษตรที่ว่านี้เลยครับ
โอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยไทยเอ้ยไทยอันว่าไทยอีสานกวงได้ดวงอย่าคอยเงียงให้อยู่แบบพอเพียงอย่าสู้เห็นแก่ใดหัวใจนั้นให้เที่ยงธรรมเนอระยายฮอโอ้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 ยเอลานาบุญเหล็งสายแววครับอ่าก็อยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองสามหมู่ที่สิบหกครับตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับตอนนี้ครับพี่น้องครับผมก็อายุได้เจ็ดสิบสามปีครับเกิดปีขานครับพี่น้องครับเกิดปีขานพศสองพันห้าร้อยเก้าสิบสามครับเริ่มชีวิตของผมมาเนาะครับก็คือผมจะหาเงินวันครับเงินเดือนเงินปีครับเงินวันนี่ผมจะต้องเฮ็ดทุกมือครับพี่น้องจะต้องมีรายได้เข้าครอบครัวผมครับก็คืออ่าเงินวันนี่จะปลูกพืชเช่นอายุอ่าสี่สิบห้าวันครับพี่น้องควาชีลาวไทยเฮานี่ล่ะครับผักไส้ขี้นกกับผักแมงลักหรือผักอีตูภาษาบ้านเฮาครับบัดที่นี่ก็คือบักแฟงนี่ครับบัดที่นี่ก็บักอือบักบือฟักทองนะครับพี่น้องครับแล้วก็บักน้ำก็คือน้ำเต้าภาษากลางเฮานี่ครับนี่มันมีมีอยู่ในสวนนี่ครับบัดที่นี่คือดอกไม้นะดอกเราเรื่องนี่ครับสี่สิบห้ามื้อเพิ่นก็เริ่มเป็นดอกก็ได้ครับพี่น้องครับเริ่มออกดอกเข้าไปสิตัดครับ โบราณเพิ่นว่าคนมีบุญนี่เฮ็ดหยังเพิ่นว่าหนึ่งเฮ็ดให้มีข้าวกินสองมีดินอยู่ครับสามมีครูนอนน้ำนี่ตัวสำคัญครูนอนน้ำนี่ครับครูนอนน้ำจะต้องเป็นคนมีบุญวาสนาเว้ากับมวนมวนพี่น้องครับเว้ามวนนิ่มนวลมีเงินค้ำไปแต่ใส่ครับบัดนี้ มีเงินค้ำไปใส่เฮ็ดจะได้เริ่มต้นคือจักออมครับ เออเขาเฮ็ดหยังคือหลักปรัชญาเนาะครับเศรษฐกิจพอเพียงครับเศษครับเศษทุกอย่างทำให้คนรวยได้ เก็บเศษไปเศษมากกลายเป็นเศรษฐีครับและก็เป็นมหาเศรษฐี และเริ่มต้นผมผมจะได้รับ
จะได้รับมหาบัณฑิต
มหาบัณฑิต
โอ้ครับครับ
แล้วทุกอย่างไปอบรมพี่น้องต้นนั่นต้นนี้มันมาทั่วทิศ
อื ม ครับเออ
มันมันมันไม่ได้มาแต่อย่างเดียวนะ
อืมมาทุกที่
ร้อยเอ็ดสารคามผมมี
ครับ
ตรวจเยี่ยมผมเพียบ
<chuckles> เห็นแล้วล่ะ
มาจนถึงวันนี้เลยครับ
เห็นแล้วล่ะเต็มไปหมดครับ
ตรวจเยี่ยมตรวจเยี่ยมมี
ครับ
ร้อยเอ็ดสารคามอะไรมีหมด
อื มโหครับครับ
มา มาแล้วนะ ท่าน พัฒนาชุมชน
อืม
ร่วมกันหมดครับ
ครับ
มาต่อจากนั้นมาก็ให้ผมเป็นวิทยากร
ครับ
ทั้งไม่เป็นอบรมแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองรุ่นนั้นก็ชวนท่านชวนสิรินันพร
ครับ
ท่าน สุธีมากบุญผู้ว่า
ผู้ว่ามาเลย
เออเออนะรุ่นนั้น
เออครับ
เอ๊ะผมจะไปอบรมยังไงเป็น
แต่มันเป็นไปเอง
เป็นเองครับเป็นเองเลยครับ
เพราะว่าเพราะว่าเราสะสมมาสิ่งที่เราสะสมมาเมื่อถึงเวลา
ครับ
มันเป็นไปเอง ผมยินดีกับคุณพ่อด้วยเพราะว่าการที่จะได้รับเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆต้องมีการประเมินต้องมีการดู
ครับ ครับประเมิน
และคุณพ่อเองก็จบแค่ป สี่
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเทียบถึงปริญญาตรี
แล้วก็มาจบกศนไอ้ม. ปลายแค่นั้น
อ่าแต่ในที่สุดความสามารถและความรู้ของคุณพ่อเนี่ยมันระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วคนพวกนั้นก็เอาความรู้จากคุณพ่อนี่แหละไปเป็นสอนไปเมื่อเรียงเป็นวิชาการสอนคนอื่นต่อไป
ครับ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 
คุณพ่อทำได้หมดถามอะไรคุณพ่อในระดับปริญญาโทของเกษตรผมว่าคุณพ่อตอบได้หมด ผมมั่นใจ
ได้หมด
นั่นน่ะเห็นไหม
ต่อไปนี้นะผม
แล้วแล้วไม่ใช่ยังไงอ่ะใช่ไหม
ครับ ครับ
มันก็ต้องเป็นกิตติมศักดิ์ได้แล้วเพราะเราไม่ได้ไปเรียนตามขั้นตอนเข้ามาแต่สมองเราถึง
ครับ ครับ นี่แหละ ผมก็เลยได้รับพระราชทานปริญญามหาบัณฑิต
อืม
กิตติมศักดิ์สาขาเกษตรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดอุบลราชธานี
ครับเอ้คุณพ่อครับส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะยกย่องคุณพ่อกันทุกที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนผมก่อนมาผมก็ได้ยินกิตติศัพท์แล้วถึงมหาบัณฑิตของคุณพ่อ
ครับ ครับ
แต่ว่าเขายังบอกมีอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ที่คุณพ่อได้สร้างสิ่งดีๆทางการเกษตรไว้ให้กับเกษตรกรนะครับ
ครับ
นั่นก็คือมะละกอนะมะละกอชื่อว่า สายแววจริงไหมครับ
ใช่ครับครับ ครับจริงครับ
จริงเหรอฮะมันเป็นยังไงคุณพ่อมันมายังไงที่มามัน
พันธุ์มะละกอสายแวว เออ อ่าคงจะเป็นสามสิบปีที่ผ่านเนาะ
เออ สายพันธุ์ใหม่หรือไงครับสายแววเนี่ย
มัน มันก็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 สายพันธุ์ใหม่คนคือทุกอย่างมันเป็นของสมมุติผมว่าสมมุติเอาหมดทุกอย่างชื่อคนก็สมมุติมะละกอก็สมมุติแต่ก่อนมันไม่มีชื่อมัน
อืม <chuckles> ใช่ใช่
มันเกิดอยู่สวนผมเออมันเกิดเพราะอะไรผมเลยเกิดเอ๊ะมันดูลูกยาวนี่
อ๋อ เออ เออ
แต่ก่อนโบราณว่าภาษาอีสานเนาะครับ
ครับ
บักฮุงพันนมย่านบ่คนว่านะไป
<chuckles>
มันยาวนะครับอย่างเงี้ย
แหมผมจินตนาการเห็นภาพเลยเออ
เออจินตนาการเออ นมยานแต่ก่อนเพิ่นว่าไม่มีสื่อ
<chuckles>
สายแววมันดีอะไรหนึ่งตำอร่อย
อ
สืองสุก
มครับครับ
สุก สุกนะครับ
ครับ
สุกอร่อย
อืม
ทุกอย่างอร่อยหมด
อืมอืม
แล้วก็ส่งไปประกวดที่จังหวัดอุบลราชธานี
ประกวดแล้วด้วย
ประกวด
โอ้
ได้อันดับหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีตำกรอบ
โอ้มัน โอ้โห
นุ่มสุกนะครับนั่นมีใบให้ด้วยเดี๋ยวมันไม่ใช่ว่าไอ้คุยจริงๆเหรอนั่นน่ะ
โอ้โห นะ โอ้โหดีจริงๆ ดีจริงๆครับ
อ่า
อืม ผมนึกว่า
มี มีมีแต่เงินนะเดิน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 เหยียบเงินผมน่าจะบอกให้
จริงว่า
โอ้
เออมันเงินทั้งนั้นน่ะ
เอาเงินนี่ครับเอามา
ผมนึกว่าอยู่ชายแดนมีพวกระเบิดเก่า
อืมอืม อืมดูดูดู
นะ
มา
เงินทั้งนั้นเลยเหรอ
เออเงิน ดูดู
เหรอ อืม
นี่เขาเรียกว่า
ไหนก็
เขาเรียกว่าสะเดาดิน
นี่ก็เงิน
เงินเดียวครับกิโลละ
โอ้ตายแล้ว
กิโลละสามสิบบาทครับท่าน
อื
แต่มันมีตรงนั้นนี่นี่นี่เอาต้มใส่ปลา
ม อืม
แตงเห็นไหมแตง
โอ้โหเอาอีกแล้ว
แตงตัวนั้นมันมันมันจะหมดหมดหมดรุ่นแล้วนะ
อืมดีจังเลย นั่นอะไรนั่นที่หยิบมาลูกอ๋อแตงแตงแตงกวาเหรอฮะ แตงกวาแตงร้านอะไรเหรอคุณพ่อ
นะครับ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  ว้า
โอ้ยโอ้โห
ว้า
นี่สายพันธุ์อะไร
เออ
สายแววป่ะเนี่ย
มัน มันอยู่เนี่ย
โอ้ผมยกไม่ไหวแน่เลย
ครับครับท่านครับโอ้ย
ครับ
หนักได้ลูกนี้มันต่ำกว่าสิบโลนะ
อ๋อนอกจากจะปลูกพืช
อืม
ที่ดินแล้วยังปลูกไม้ผลด้วย
ใช่เห็นไหม
นะครับคือทุกอย่างเลยอะเนาะ
เห็นไหมเห็นไหมมะพร้าว
เออแล้วออกมาดีดีดูนะดกเชียว
วันนั้นก็ เงินหล่นเห็นไหม
<laughs> ใช่ใช่
มันมันแก่มันก็หล่นลงมาปุ๊บเป็นเงินละ
มันก็หล่นลงมาบนบนหัวเราลำบากเลยมันจะแย่เลย
เป็นเงินแล้วเป็นเงินแล้วนะครับ อืมอืมเห็น
เงินแล้วแค่เนี้ยผักชีแค่เนี้ย
มันเรื่อยๆครับมีไปอีกพุ่นพุ่นพุ่นจะพูดให้ฟังมันจะเป็นอย่างนี้อย่าให้มัน
อืม โอ้โห อืม
วันที่หนึ่งเราจะลงผักชี
ครับ
วันที่สิบลงผักชีวันที่
อืม
ยี่สิบลง
อืมแล้วเก็บแล้วครับ
เก็บก็ไม่อ่อนตา
หมุนเวียนเก็บหมุนเวียนเก็บ
หมุนเวียนพอหมดตัวนี้ปั๊บตัวนั้นขึ้นอีกแล้ว
โอ้โห
พอเป็นตัวนี้ปั๊บตัวนั้นขึ้นอีกแล้ว
แหมคนมีที่ดินนะถือว่าโชคดีมากเลยนะคุณพ่อนะ
มีที่ดินหนึ่งงานก็ก็ทำได้เหมือนผมทำเห็นไหมปลูกใส่อย่างเดียวก็ได้เอาหลุมนี่ใส่ผักชีนี่
อื ม อืม ครับ
เอาเอาผักชีเอาใส่หลุมเดียวรดน้ำทีเดียว
อืมอืม เนี่ย
ลิตรหนึ่งก็ได้หลายอย่างไม่ใช่เอาอย่างเดียว
เออใช่ใช่ค่อยๆทำเป็นผสมผสานไป
เออ เออ ให้เขาอยู่กับธรรมชาติ
เออ ครับ แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าเป็นสายแววจริง
เออนั่นแหละ
มันจะรู้ได้ไงว่าเป็นสายแววจริงเอาไปแล้วมันกลายพันธุ์อ๋อ
มันยาว มันออกมาปั๊บมันก็มีดอกยาวๆ
เออ อืมอ๋อครับ
เออดอกยาวๆถ้ามันดอกสั้นๆนี่ตัดทิ้งเลย
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าเออดอกมันออกดอกมาปั๊บเราต้นนั้นเราจะเอาพันธุ์มันนะ
ไม่งั้นเสียพันธุ์ตัดไปเลยตัดไปเลย
ตัดเลยตัดเอเอ เอต้นมัน
เออ
ป้อมๆเป็น
คือมันต้องเกิดมันต้องเป็น เราก็ตัดทิ้งไปถ้ามันไม่นั่นนะเอาต้นดีๆเลือกไว้แล้วก็ให้เขาไปปลูกไปขยายกันนะครับ
ตัดทิ้งไปครับ ครับ ครับ นะ ผมผมยึดมั่นคือคิดดีพูดดีทำดี เมียก็พูดดี ลูกก็พูดดี ก่อนลูกสิพูดดีก็มาจากสองผัวเมียนี่ครับบ่เคยปล่อยบ่เคยด่าบ่เอิ้นห่าด่าผีจังซี่นะคำโบราณเพิ่นว่าจั่งใดผัวเมียนี่กูมึงบ่ให้ว่าเด้คอยได้เจ้าถนอมเข้าใส่กันคันเฮ็ดอีหยังอีหยังเออมีผัวก็สร้างย่อง มีน้องสร้างอวยฟังๆเด้พี่น้อง เฮาเอาตัวมาปฏิบัติดีครับมนุษย์โลกเขามีแต่มักย่องครับบ่มักด่า แม้แต่สัตว์สาวาสิ่งแม้แต่ผักพืชคือกันครับเครื่องผมนี่ให้ตลอดครับผมอยู่ผมหักครับเพราะว่าเพิ่นให้ชีวิตของเฮาครับบ่ได้กินพืชผักข้าวน้ำโภชนาอาหารนี่ เฮาอยู่บ่ได้ครับพี่น้อง